ถ้าเรียกเก็บเงินแล้วมัน ถ้าเข้าโดยตรงอ่ะแต่ถ้าเรียกเก็บแล้วเข้าตัวเองอ่ะ เหมือนเก็บให้ให้ ตัวเองรับตรงๆเลย อย่างนี้มันก็ไม่ไม่เหมาะสม มันก็ต้องรู้สึกไม่ดีทุกคนอยู่แล้ว เพราะเอาเงินภาษีของเราไปใช้ไม่ถูกที่ไม่ถูกทาง
คอร์รัปชันนี่มันมีทั่วหมดในสังคมนะ ขอทานยังมีคอร์รัปชันเลยพี่เราตัวเล็กเราแก้ไม่ได้หรอกพี่ ก็ต้อง เอาจริงอะพี่ ดูอย่างในปาบุญจิ้นดูเห็นไหม คอร์รัปชันปุ๊บ ยึดทรัพย์ประหารอย่างเดียว ไม่ต้องให้กลับมาใหม่ใช้รุนแรงไปเลยกฎหมายรุนแรงมันต้องเป็นบางข้ออันไหนที่ควรรุนแรงอันไหนที่ไม่ควรรุนแรงไอ้อย่างที่ว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันกินบ้านกินเมือง บ้านเมืองพัฒนาถ้ามันกินเราไม่ว่า ถ้าบ้านเมืองพัฒนาไม่พัฒนาแต่มันกินจนแบบบ้านเมืองล่มจมนี่ก็ เอาไว้ไม่ได้พี่
จะว่าเป็นเรื่องปกติก็ว่าได้เพราะว่า มันอยู่คู่กับการเมืองไทยมานานเรื่องคอร์รัปชัน อยากให้แบบว่าแก้ไขในเรื่องของจิตสำนึกของ ตัว ตัวผู้นำหรือตัวที่ นำนโยบายไปปฏิบัติมากกว่าเพราะว่าจิตสำนึกเนี่ยคือมันสำคัญตรงที่ว่าการที่เราจิตสำนึกดีคิดดีแล้วก็ทำดีต่อประเทศชาติอย่างเงี้ยในการบริหารจัดการภายในประเทศก็จะเกิดแบบ ผลประโยชน์ที่ดีต่อประชาชนนะฮะ ซึ่งซึ่งทุกวันนี้ ก็ก็ต้องยอมรับว่า ผลประโยชน์มันไม่ค่อยได้ถึงมือประชาชนเท่าไหร่เพราะว่าเกิดจากนักการเมืองเหล่านี้ก็ทุจริตกันเอง อย่างเงี้ยครับให้พ้องพวก กันแบบว่าได้ประโยชน์ตรงนี้ไปอย่างเงี้ย ครับผม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันครับ รายการที่จะตีแผ่ทุกเรื่องทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ รวมถึงการป้องกันและปราบปรามจากทางภาครัฐนะครับ ผู้ชมครับถ้าผู้ชมนั้นได้ติดตามข่าวสารในปัจจุบัน จะเห็นในเรื่องของพนันออนไลน์ เรื่องของ Forex ทรี ดี หรือแม้แต่กระทั่งทุนจีนเทานั่นเองครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีเส้นทางการเงินที่ไม่โปร่งใส โดยมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน หรือที่เราเรียกกันว่าการฟอกเงินนั่นเองครับ ซึ่งเรามีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับ ที่ดูแลและก็กำกับในเรื่องนี้โดยเฉพาะ นั่นก็คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าปปงนั่นเองครับ ส่วนทางที่ปปงนั้นจะมีวิธีการอย่างไร เอาผิดกับผู้ที่กระทำการฟอกเงินอย่างไร คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันอาทิตย์นี้ครับ
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับหรือว่าสำนักงานปปงเป็นหน่วยงานของรัฐซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการวางหลักเกณฑ์และดูแลให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับรวมทั้งยังเป็นหน่วยงานที่ตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินที่เกี่ยวกับการฟอกเงินอีกด้วยครับโดยสำนักงานปปงนั้นมีบทบาทในการศึกษาหามาตรการในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอีกทั้งยังมีอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบและดำเนินการเกี่ยวกับธุรกรรมหรือว่าทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฟอกเงินตามมติของคณะกรรมการธุรกรรม ซึ่งรวมถึงสถาบันการเงินเช่นธนาคารด้วยนะครับให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดเกี่ยวกับการรายงานการทำธุรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินตามความเสี่ยงตลอดจนดูแลให้ผู้ที่มีส่วนร่วมนั้นปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินดังกล่าวอีกด้วยนะครับ โดยสำนักงานปปงนะครับเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีเลขาธิการปปงทำหน้าที่ควบคุมดูแลโดยทั่วไปซึ่งราชการของสำนักงานและเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานและรองเลขาธิการเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการ ส่วนบทบาทและวิธีการดำเนินงานของทางปปงจะเป็นในเรื่องไหนอย่างไรบ้างติดตามได้ในรายการครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณเทพสุบวรโชติดารานะครับซึ่งท่านเป็นเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามท่านอย่างนี้เลยครับท่าน บทบาทและหน้าที่ของปปงเองนะครับมีบทบาทและหน้าที่อย่างไรบ้างครับท่าน
ครับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ
ครับ
เป็นหน่วยราชการนะฮะ มีหน้าที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการนะครับตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ครับ
ตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ในส่วนของกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะฮะ
อืม
เรามีหน้าที่ในการตัดวงจรอาชญากรรมการกระทำความผิดมูลฐานก็คือใช้มาตรการทางแพ่ง
อืมครับ
ในการที่จะ ติดตามทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับ
อื
ให้ตก
ม
เป็นของแผ่นดินหรือถ้ามีผู้เสียหายก็จะต้องไปคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายครับ
ครับ อื
หลักๆเป็นอย่างนี้ครับ
มครับ ครับอย่างเคสอย่างพวกเว็บพนันเว็บ อะไรที่เป็นเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยก็มีเรื่องของการฟอกเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับใช่ครับถูกครับถูกครับ
อย่างนั้นถูกต้องไหมครับ โอ้
ปัจจุบันมีความผิดมูลฐานอยู่ยี่สิบแปดมูลฐานครับ
อืมครับกระบวนการในการทำงานของทางปปงเองครับท่านมีการดำเนินการยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงิน
ครับ ครับในการดำเนินการนะครับด้วยกฎหมายฉบับนี้นะฮะ
ครับ
ก็จะมีการวางขั้นตอนในการดำเนินการเริ่มตั้งแต่ การส่งเรื่องเข้ามา
ครับ
ช่องทางในการรับเรื่องของวงเนี่ยนะครับ มีช่องทางในการรับเรื่องก็คือจากส่วนราชการนะฮะถ้ากรณีของเจ้าที่รัฐปฏิบัติหน้าที่มิชอบทุจริตเนี่ยนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยอย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง
อืมครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ สำนักงานปปช สำนักงานปปท สามารถส่งเรื่องมาที่ปปงได้ มีระเบียบสำนักงานรัฐมนตรีว่าด้วยการประสานงานในการวางกรอบในการส่งเรื่อง
อืม อืมครับ
นะครับส่วนประชาชนนะฮะเรามี call center นะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ
ครับ
ในการที่รับเรื่องเราจากประชาชนนะฮะ
อืม
ประชาชนสามารถที่จะแจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแส นะครับหรือจะ walk in เข้ามาก็ได้ครับ
อืมคือทางเราก็มีการรองรับการแจ้งเบาะแสจากทางประชาชนด้วย
ใช่ครับ
ให้สามารถโทรสายด่วนได้อาจอย่างสายด่วนหนึ่งเจ็ดหนึ่งศู นย์
ครับ
สายด่วนปปงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือประชาชนโทรมาเนี่ยอาจจะกลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัย
ครับ
ในการที่โทรมาแจ้งเรื่องต่างๆในการเปิดโปงต่างๆทางเรานี่มีการดูแลยังไงบ้างไหมครับท่าน
มีครับคือเจ้าที่ที่รับเรื่องของเราเนี่ย นโยบายของเราเลยคือห้ามเปิดเผยข้อมูลแหล่งข่าว
ครับ
นะฮะเรามีขั้นตอนในการเก็บรักษาข้อมูลนะครับที่ชัดเจนนะครับ
อืม ครับ
ถ้าประชาชนบางท่านอาจจะไม่สบายใจเราก็มีช่องทางที่ท่านสามารถสมัครเป็นสายลับปปงได้นะครับ
อืม
แล้วถ้าท่านเป็นสายลับแล้วเราจะมีเลขให้ท่านเหมือนเลขรหัสของท่านในการจะแจ้งข้อมูลเรามีช่องทางนี้ด้วยครับ
อืม โอ้โอ้เรื่องนี้น่าสนใจครับท่านสายลับปปง
ครับ ครับ
เป็นไปเป็นมาอย่างไงครับเรื่องนี้
โครงการนี้มีมายาวนานแล้วนะครับปัจจุบันเรามีสายลับประมาณเกือบ
ครับ
เจ็ดหมื่น คนนะ
อืม
ครับที่ที่พร้อมที่จะแจ้งข้อมูลในกรณีพบนะฮะ
ครับ
ท่านสามารถสมัครเป็นสายลับปปงได้นะครับ
อื
เราจะมีแบบฟอร์มนะฮะเราจะรักษาความลับของท่านนะครับ
ม ครับ
เราไม่เคยไปเปิดเผยให้ใครทราบว่าใครเป็นสายลับปปงนะฮะเพราะเป็นความลับที่
อื ม
เราต้องเก็บรักษาแบบลับที่สุดแล้วล่ะครับครับ
อืมครับโอ้โหก็เหมือนกับการที่มี อ่ามีหูมีตาเพิ่มขึ้นสามารถที่จะช่วยเราให้สามารถดำเนินคดีได้มากขึ้นด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเคสต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินนะครับท่านท่านพอจะเล่ากระบวนการเหล่านั้นให้ให้ทางเราฟังได้ไหมครับ
ครับได้ครับผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่า อพอเราพูดถึงกฎหมายฟอกเงินเนี่ยมันจะมีอยู่สองมาตรการหลักๆนะครับก็คือมาตรการทางแพ่ง
ครับ
ในการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับ
ครับ
กับมาตรการนี้คือมาตรการทางอาญาคือข้อหาอาญาฟอกเงิน
อืม ครับ
จุดเริ่มต้นเลยครับการดำเนินการของปปงนะครับมีการส่งเรื่องเข้ามา เรื่องที่รับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องจากประชาชนเองหรือหน่วยราชการส่งเข้ามานะครับ เราจะมีกองข่าวกรองทางการเงิน
อืม
เป็นกองแรกที่ดูในเบื้องต้นว่าเรื่องนี้จะไปต่อได้ไหมนะครับ
อืมครับ
คำว่าไปต่อได้ไหมคืออะไรครับก็คือหนึ่งมีการกระทำความผิดมูลฐานที่ชัดเจนพอสมควรนะฮะ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าได้ไปซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะครับ
อืม
กองข่าวกรองก็จะเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการธุรกรรมคณะกรรมการธุรกรรมเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่พิจารณาในฐานะเป็นบอร์ดที่ใช้อำนาจ ว่าเห็นควรให้ตรวจสอบเชิงลึกไหม
ครับ
ถ้าเห็นชอบให้ตรวจสอบเชิงลึกเราจะมีการออกคำสั่งให้ กองที่รับผิดชอบตามเขตพื้นที่นะครับผอ.
อืม
กองจะเป็นหัวหน้าพนักงานเจ้าที่ มีพนักงานเจ้าที่ที่รับผิดชอบนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะไปสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด นะครับในประเด็นสองประเด็นคือความผิดมูลฐาน นะฮะ ใครเกี่ยวข้องสัมพันธ์บ้าง
อืม
นะฮะเพราะเราจะตรวจสอบผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์จากผู้ที่กระทำความผิดมูลฐานนั่นเอง
ครับ อืม
นะฮะนี่คือกลุ่มแรกก่อน
ครับ
กลุ่มการตรวจสอบต่อมาคือทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิด
อืม
นะครับเมื่อเราพบแล้วนะครับเราจะต้องเสนอคณะกรรมการธุรกรรมเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่า จากการตรวจสอบแล้วพบทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการความผิดนะฮะ
อื
เพื่อให้คณะกรรมการธุรกรรมมีมติยึดอายัดทรัพย์สิน
ม อืมครับ
นะครับ หลังจากที่มีการยึดอายัดคำสั่งยึดอายัดเนี่ยมีระยะเวลาเก้าสิบวัน
ครับ
นะฮะเราก็จะต้องไป ให้สิทธิ์ของเขาในการโต้แย้งด้วย
อือฮึ
นะฮะเขามีสิทธิ์นะครับผู้ที่ถูกเรายึดอายัดมีสิทธิ์โต้แย้งคัดค้านว่าทรัพย์สินที่ยึดอายัดเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการความผิด
อืม
ถ้าไม่ใช่ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการความผิดก็จะต้องมีการคณะกรรมการธุรกรรมก็จะมีการเพิกถอนไป
อืม
แต่ถ้าพิสูจน์ไม่ได้คือฟังไม่ขึ้น
ครับ
ก็จะต้องมีมติส่งเรื่องให้พนักงานอัยการเพื่อยื่นคำร้องให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน
อื
แต่ถ้ามีการทุจริตแล้วองค์กรของนั้นๆเสียหายยกตัวอย่างฮะ
ม ครับ
ทุจริตในของสหกรณ์ต่างๆเนี่ย
อา
นะครับมีผู้เสียหายคือสหกรณ์
ครับ
เราจะต้องประกาศ คุ้มครองสิทธิผู้เสียหายนำทรัพย์สินที่เรายึดอายัดไว้เนี่ยไปเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายต่อไป
อืม
นะฮะอย่างฉ้อโกงประชาชนอะไรต่างๆก็ทำตามรูปแบบนี้นะครับ
ครับ
หลังจากที่ส่งสำนวนไปพนักงานอัยการแล้ว พนักงานมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นคำร้องต่อศาล
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นบริบทของกฎหมายเลยนะครับ
อืม
แล้วศาลจะเป็นคนที่ตัดสินในขั้นปลายว่า เป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวไหมมีใครกระทำความผิดบ้างนะครับ
ครับ อ๋อ โอเค
เสร็จแล้วอีกส่วนหนึ่งครับมาตรการทางอาญา
ครับ
หลังจากที่เราส่งสำนวนไปพนักงานอัยการแล้วเนี่ย ทางผู้อำนวยการกองที่รับผิดชอบเนี่ยจะต้องมาพิจารณาว่า มีพฤติการการกระทำความผิดอาญาฐานฟอกเงินหรือไม่ถ้าพบเราก็จะไปกล่าวโทษ
อือฮึ
นะครับต่อพนักงานสอบสวนต่อไปครับนี่ขั้นตอนโดยสรุป
อืมครับ นั่นก็คือขั้นตอนกระบวนการในการที่จะเอาผิด
ใช่ครับ
กับอ่าผู้ที่ทำความผิดฐานฟอกเงิน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยเห็นเรื่องราวของการฟอกเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
เรามีวิธีการไหนในการที่จะตรวจสอบเส้นทางของการเงินไหมครับท่าน
มีครับเหตุผลคือปปงเนี่ยอีกบทบาทหนึ่งเลยคือเราเป็นหน่วยที่รับข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงิน
ครับ ครับ
จากสถาบันการเงินนะครับ อย่างเช่น ประชาชน
อือฮึ
นะครับไปทำธุรกรรมเดี๋ยวนี้เลยครับท่านไป ฝากถอนเงินสองล้านขึ้นไปธนาคารต้องรายงานเราแล้ว
ครับ
นะครับ ท่านไปทำธุรกรรมเงินโอน
อือฮึ
นะฮะไม่ว่าจะโอนทางโทรศัพท์มือถือโอนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือไปโอนที่เคาน์เตอร์มันจะมีกรอบนะฮะ
ครับ
ในการที่ธนาคารต้องรายงานเราจะเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ทั้งหมดนะครับอีกอันหนึ่งคือธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยยกตัวอย่างครับสมมติว่านายก
อืม ครับ
นะฮะเป็น เจ้าที่อย่างเช่นเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ยครับ
ครับ
มีเงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปเปิดบัญชีกับธนาคาร แล้วปรากฏว่า พอเปิดไปแล้วมีธุรกรรมที่ไหลเข้ามาแบบผิดปกติถอนในห้วงเวลาค่ำคืนยามวิกาล
อืม ครับ
ไหลเข้าไหลออกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ธนาคารก็จะเฝ้าระวังอ่ะมันมีความผิดปกตินะครับก็จะต้องรายงานเป็นธุรกรรมที่มีเหตุอันควรสงสัยเข้ามา
อื
ครับอันนี้เราต้องไปมอนิเตอร์ดูตรงนี้ด้วยครับครับ
ม ครับโอ้โฮก็ต้องมีเจ้าหน้าที่สำหรับมอนิเตอร์ในเรื่องนี้ด้วย
มีครับ มีครับ
อย่างเช่นผมอ่าเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ
แต่มีความผิดปกติในบัญชี
ใช่ครับ
โอนเข้ามาแบบเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
ก็เป็นที่ต้องสงสัยแล้วว่าจะมีการฟอกเงินอย่างงั้นเหรอครับ
ใช่ครับโอนเข้ามาแล้วก็ออกไปในช่วงเวลาที่รวดเร็วนะฮะ
อืม
ครับ
เหมือนเป็นบัญชีที่เอาไว้ผ่านเฉยๆแล้วก็ถูกกดออกไปอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
อย่างนี้เลยครับ
ครับแล้วในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของเอ่อ
ครับ
เงินดิจิทัลเข้ามาด้วย
ครับ
เรื่องนี้เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ด้วยไหมครับท่าน
เออเรายึดทรัพย์ดิจิตอลไปหลายคดีแล้วนะครับ
อืม
ครับเพราะว่าอะไรครับคืออย่างนี้ครับ กรณีเงินดิจิตอลเองเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะต้องตรวจสอบคือเราต้องประสานงานกับสำนักงานกลตด้วย
อือฮึ
นะฮะ เราต้องตรวจสอบไปอย่างเช่นถ้าเราพบว่ามันมีการโอนเงิน
อือฮึครับ
ไปยังบัญชีพวกบริษัทที่ทำหน้าที่ซื้อขายเงินดิจิตอลอะไรต่างๆเราต้องตรวจสอบทั้งหมดครับ
อืม
ครับแล้วเราก็มีหลายคดีแล้วครับที่เรายึดอายัดเงินดิจิตอลนะฮะในบัญชีของบริษัทที่จดทะเบียนไว้เราก็อายัดไปหลายคดีแล้วครับ
ครับ อืมมูลค่าความเสียหายอย่างที่ที่เห็นกันเนี่ยเยอะแค่ไหนครับท่าน
คือคือส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มเริ่มมีการพยายามฟอกในการโอนเปลี่ยนเอาไปไว้ในพวกเงินพวกคอยต่างๆเริ่มมีครับเริ่มมี
อืม ปัจจุบันก็ค่อนข้างมีเยอะขึ้นเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่ล่าสุดก็เพิ่งอายัดไปนะฮะครับ
อ๋อครับ อ่ามูลค่าเนี่ยจะถูก ถ่ายเทไปในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับในเรื่องของการฟอกเงิน
หลากหลายครับ
อือฮึ
การฟอกคืออย่างนี้ครับพอได้เงินมาแล้วเขาจะต้องปกปิดนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นอาจจะโอนไปให้ญาติพี่น้อง
ครับ
ไปซื้อทรัพย์สิน นะฮะแปลสภาพนั่นเองครับ
รถหรู
ถูกครับ
นาฬิกา
หรู
อ่าบ้านที่ดินต่างๆ
นะฮะ ใช่ครับนี่คือการฟอกทั้งหมดนะฮะเพราะจะจะพยายามแปลสภาพ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ผ่องถ่ายไปยังอ่าอย่างเช่นอาจจะ เปลี่ยนไปเป็นเงินดิจิตอล
อื
นะฮะเปลี่ยนเป็น
ม
เงินตราต่างประเทศ
อือฮึ
นะครับอะไรต่างๆครับจะมีการ
อืมซึ่งในปัจจุบันก็มีหลากหลายรูปแบบมากใช่ไหมครับ
หลากหลายครับหลากหลายครับ
และทางปปงเองเนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่จะพัฒนาเพื่อที่จะไปป้องกันการกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆครับ
ครับคือคือเราต้องเสริมสมรรถนะเจ้าหน้าที่ของเรา
อืมครับ
คือนักสืบสวนสอบสวนนะครับเราต้อง สร้างให้เขาสามารถเท่าทัน ในการดำเนินการในการรวบรวมหลักฐาน
ครับ
โดยการอาอาศัยฐานข้อมูลที่เรามี อาศัยระบบเทคโนโลยีที่เรามีในการสืบค้นในการตรวจสอบนะครับ
อืม
เหนือสิ่งอื่นใดครับอาศัยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ
ครับ อื ม
นอกจากนี้ครับเจ้าที่เราเนี่ยนอกจากเราจะพัฒนาแล้วบุคลากรเราให้มีความเป็นมืออาชีพแล้ว
ครับ
นะฮะอย่างที่บอกครับว่าในขั้นตอนการทำงานแล้วเนี่ย เราต้องพัฒนาโดยให้เขา นะฮะตั้งใจ นะครับในการที่จะพยายามที่จะขยายผลในการดำเนินการให้ได้ครับ
อืมครับทีนี้ผมอยากจะทราบกรอบระยะเวลาในเรื่องของการทำงานของทางปปงครับท่านในหนึ่งเรื่องเนี่ยเราจะใช้เวลาในการดำเนินการมากน้อยแค่ไหนยังไงครับท่าน
ครับระเบียบคณะกรรมการธุรกรรมว่าด้วยการรับเรื่องนะครับ
ครับ
วางกรอบการทำงานของเราไว้นะครับ ว่าตั้งแต่รับเรื่องเข้ามานะฮะอย่างในชั้นของกองข่าวกรองเองเนี่ย นะครับก็สามารถที่จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเก้าสิบวันแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ขอขยายได้
อืม ครับ
เพราะคดีปัจจุบันมันพัฒนาเป็นลักษณะของการเครือข่ายละ
อืม
นะครับในชั้นของกองคดีเองก็มีกรอบระยะเวลาเช่นกันครับเราพยายามวางกรอบการทำงานให้รวดเร็วครับ ครับจะมีขั้นตอนหมดครับมีกรอบระยะเวลาหมดแต่ถ้าทำไม่เสร็จก็ต้องขยายอะไรต่างๆครับ
อืมครับ อืม อ๋อก็สามารถที่จะขยายเวลาออกไปได้แต่ก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับท่านภายในเก้าสิบวันหลังจากที่ได้รับเรื่อง
ใช่ครับใช่ครับ อ่า ใช่ครับอันนี้ชั้นต้นนะฮะของกองข่าวกรองนะครับครับ
ครับ อืมครับและในอนาคตเองทาทางปปงเองครับมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานในการป้องกันรวมถึงปราบปรามการฟอกเงินไว้ยังไงบ้างครับท่าน
ครับคือผมมองอย่างนี้ครับว่ามาตรการในอนาคตเนี่ยนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเราต้องเน้นทั้งสองด้านฮะ ทั้งด้านป้องกันด้วยนะครับป้องกันเนี่ยก็คือพยายามเสริมสร้างองค์ความรู้ ให้ประชาชนรู้อย่าตกเป็นเหยื่อ
อืม
นะฮะ
ครับ
ให้เจ้าที่รัฐถ้าเกี่ยวกับการทุจริตก็ ให้เขาเนี่ย เหมือนตระหนักอย่าไปทำ
อืมครับ
นะฮะเพราะว่ากระบวนการตรงนี้มันมันตรวจสอบได้นะครับ
อืมครับ
ด้านปราบปรามเราก็ต้องพัฒนาบุคลากรของเราขึ้นมา ให้มีประสิทธิภาพพูดง่ายเท่าทันนะฮะในการดำเนินการนะครับแล้วก็พยายามเอาระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เน้นการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานข้างเคียงด้วยอย่างมืออาชีพนะครับผมครับประมาณ
อืม ครับ ไม่ใช่แค่ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่เอกชนเราก็ทำการปราบปรามแล้วก็มีการยึดทรัพย์ด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านได้ฝากถึง พี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ที่กระทำความผิดต่างๆนานาครับในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของทางปปงเองครับว่าเราจะดำเนินการกันอย่างไรครับ
ครับ ครับ ผมก็อยากจะฝากในส่วนของประชาชนก่อนนะครับว่า
ครับ
อยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นนะครับในการดำเนินการของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะฮะ
ครับ
เรามีขั้นตอนการทำงานที่รัดกุมรอบคอบแล้วก็รวดเร็ว นะฮะ อยากให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในองค์กรนะครับ ในส่วนของผู้กระทำความผิดเอง ก็อยากให้ผู้กระทำความผิดนะครับ รู้เลยครับว่าปปงเนี่ย เราดำเนินการโดยไม่มีการละเว้นอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เราต้องเรียนนี้ครับว่ามันมีทั้งมาตรการยึดทรัพย์สิน นะฮะมันมีทั้งมาตรการทางอาญา
อืม
ในการดำเนินการนะครับ
ครับ
กับผู้ที่กระทำความผิดหรือคนที่เป็นอาชญากร นะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับ ขั้นตอนการทำงานของเราเราพยายามดำเนินการอย่างรวดเร็ว ก็อย่างที่ปรากฏนะฮะว่าการดำเนินการของเราเนี่ยนะครับหลายๆคดีนะฮะสังคมก็เห็นนะครับว่าการทำงานเรา
ครับ
ค่อนข้างรวดเร็วครับ
ครับผมวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านเทพสุบวรโชติดาราเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ทำผิดอย่าคิดว่าปปงไม่รู้นะครับผู้ชมนั้นก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแจ้งเบาะแสสำคัญในเรื่องของการฟอกเงินได้ผ่านสายด่วน หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ สายด่วนปปงครับมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้ดีและโปร่งใสไปพร้อมๆกับเรานะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการกระเทาะเปลือกคอร์รัปชันแล้วผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ